สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ เห็นไหม เราจะมีมะระจีน กินแล้ว อันนี้เป็นมะระจีนที่ เราไปซื้อเป็นซองมาแล้วก็เพาะ แล้วก็เอามาเพาะนะ กี่ต้นนะขึ้นหลายต้นอยู่นะ2 ต้น3 ต้น ใช่ป่ะนี่3 ต้น อันนี้ใช่3 ต้น แล้วไหนอีก นี่ด้วยนี่ด้วย3 4 5 5 ต้น อันนี้เดี๋ยวต้องตัดแต่งกิ่งก็ได้ กะเพราขาว ดีใจ คือพวกเราอะถ้าเห็นว่าเขาติดดอกออกผลรีบถ่ายเก็บไว้เลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย อุ้ยลืมปิดปั๊ม เดี๋ยวกัน ปิดปั๊มแล้ว เนี่ย ให้ถ่ายเก็บ ตั้งแต่ เริ่มเพาะ จนกระทั่งเขา ติดดอก ถ้าใครตัดแต่ง ได้ก็ทำเลย อันนี้เราก็ใส่ฮอร์โมนนมสดฮอร์โมนไข่เข้าไปบำรุงคือบ้านเราอ่ะนี่ได้น้ำหมักปลาไปด้วยเห็นไหม อันนี้น้ำหมักปลา ด้วยแล้วก็อะไร มีกากถั่วเหลืองด้วย อันนี้น้องรัฐไปเก็บมาให้นะ เศษปลาหัวปลาอะไรแบบนี้เยอะมากเลย วันนั้นน่ะที่เอามาให้อย่างเยอะเลย พอดีธุระเยอะเราเลยต้องรีบ ใส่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 ไป ไม่ได้อัดคลิป เนี่ยใครสนใจน้ำเต้าหู้ก็ไปที่ตลาดอัยรานะจ๊ะ ไปหาซื้อน้ำเต้าหู้กล้วยแขกมันทอด อร่อยอร่อย อุ้ยดีใจมากเลย อยากรู้ไหมว่า ขนาดเขาเท่าไหร่ ฮะอยากรู้ใช่ไหมนี่ไงเอานิ้วเรา <laughs> เอานิ้วเรามาเทียบเอามือเราเทียบโอ้ยโอ้ยนี่ต้องใส่ฮอร์โมนไข่ฮอร์โมนนมสดคั่วจะได้เหนียวนะจ๊ะ โอ้ยได้กินมะระจีนแล้ว หลายคนนี่ปลูกมะระ แบบงามลูกใหญ่ลูกโตมากเลยนะ โอ้ย ติด เอาเดี๋ยวกันมีมิ้นมี ต้องให้มีพวกแมลงมาช่วยผสมเกสร เราไม่ค่อยจะได้ผสมเกสรนะ นี่มะนาวพิติสนี่เป็นประโยชน์มากเลยนะ มะนาว ต้นไม้พืชต่างๆที่เราตัดแต่งกิ่งเขาแล้วเขาเสียชีวิตอ่ะ อย่าไปถอนทิ้งอย่าไปถอนทิ้งนะ ให้เขาเป็นเสาหลักของไม้เลื้อย เพราะเธอเหมือนหลักไม้ตั้งตรงนั้น ไม้เลื่อยอย่างฉันได้พลันได้พันพันไม่ใช่พลัน อาศัย ขาดเธอเหมือนขาดหลักชีวิตไป ก้าวเดินทางใด ขาดความมั่นใจแน่ นอน เพราะไหมล่ะ ไม่มีอะไรเอาแค่นี้ไปก่อนเพราะเราก็จะพยายามลงคลิปทุกๆวัน ไม่ให้ คลิปเราขาดตอน นะจ๊ะไอเนี่ยมีน้ำหมักอะไรก็ใส่ไป3 วันครั้ง7 วันครั้งนะจ๊ะ พาดูแค่นี้แหละวันนี้ สู้กันต่อไปนะจ๊ะพวกเราอัดคลิปลงแบบรัวๆไม่ต้องสนใจยอดวิวฟังนะฟังดีๆนะลงไปแบบรัวๆไม่ต้องสนใจยอดวิวนะ เข้าใจใช่ไหม อันนี้พูดถึงกลุ่มปลูกผักของพวกเรานะจ๊ะ ได้ยินไหมจ๊ะเด็กๆลงแบบรัวๆไม่ต้องสนใจยอดวิว เดี๋ยวยอดวิวมันตามมาเองสังเกตดีๆพอย้อนไปกลับไปดูคลิปตัวเองยอดวิวมันตามมาเอง นะ ไปเลยเด้อ แค่นี้นะ